อ้าวใครอยากถามอะไรเชิญถาม
ขอโอกาสปุจฉาข้อแรกเจ้าค่ะ
วิสัชนา
การปฏิบัติธรรมเป็นนิจศีล แตกต่างจากการปฏิบัติเป็นวสีอย่างไร หากต้องการปฏิบัติให้เป็นวสีโดยที่เรายังต้องทำงานเลี้ยงชีพด้วย ต้องฝึกอย่างไร ขอหลวงปู่เมตตาชี้แนะ ครับ
ที่จริงเนี่ยเคยพูดเรื่องนี้ไป เมื่อตอนจัดขับเฮาเมื่อวันพุธที่ผ่านมาวันศุกร์ ที่ผ่านมา คนเราเนี่ย ถามว่าทำดีดีไหมดี แต่มันดีไม่ค่อยทนนะ มันดีไม่ค่อยทนแล้วไม่ค่อยเราก็ไม่ค่อยทนทำดี เรียกว่าดีไม่สม่ำเสมอ ดีแวบๆดีแบบฟ้าแลบฟ้าร้อง ดีนิดดีหน่อย ดีน้อยๆถ้าทำดีบ่อยๆดีทีๆดีสม่ำเสมอดีเสมอต้นเสมอปลาย ที่พระพุทธเจ้าทรงเรียกว่าสุจริตธรรม หรือทำอย่างตรงไปตรงมาสม่ำเสมอ ชัดเจนเหมาะสม ทำอยู่ตลอดเวลา ไม่ต้องขอ ไม่ต้องขอพรจากฟ้าดินสวรรค์ ไม่ต้องขอให้เทวดามาคุ้มครองเมตตา ความดีของเราเนี่ยมันจะดึงเอาสวรรค์ฟ้าดินพรจากเทวดา พรจากพ่อแม่ครูบาอาจารย์คุณงามความดีมาอบรมมาสั่งสมมาพอกพูนมาปกป้องมาป้องกันภัยแก่เรา ครูเนี่ย นอนอยู่ขนาดไหนกูไม่รู้ละแต่พอตีสามปุ๊บเนี่ยกูต้องสวดมนต์ละ ขณะหลับๆกูก็ยังฝันสวดมนต์เลย พอตกเย็น เพลถ้าไม่ได้ออกมาแสดงธรรมนี่ป่านนี้กูสวดมนต์แล้วนะ ขณะที่กูนอนตอนพักบ่ายๆเนี่ยตอนนี้กูจะสวดมนต์แล้วกูจะแผ่เมตตาแล้วช่วงนี้จะแผ่เมตตาแล้ว ทำอย่างนี้ทุกวันทำจนอย่างนี้เขาเรียกว่าเป็นวสี ทำเป็นอาจินก่อนแล้วจะจะกลายเป็นสันดานเป็นวสี เป็นนิสัย มนุษย์เราเสียท่าอยู่ตรงนี้แหละ เราทำดีไม่ทำทีๆนานๆทำทีแล้วอยากได้ผลดีตอบแทน นี่แหละมันคือข้อเสียของมนุษย์ แต่ถ้ารู้จักทำมันทีๆทำมันบ่อยๆ แม้ไม่อยากได้ผลดีเดี๋ยวความดีมันก็ตอบแทนเราเอง แล้วมนุษย์ที่ทำดีนานๆทำทีมีเยอะไหม เยอะไหม รวมมึงด้วยใช่ไหม อืม และมนุษย์ที่ทำดีแบบทำทีๆจนกระทั่งผลดีมันตอบแทนเนี่ยมีเยอะไหม ฮะ มีไม่เยอะแต่รวมกูด้วย แต่ไม่รวมมึง ถามว่าเพราะอะไรก็เพราะว่า ถ้าเราเองยังเห็นความดีเป็นเรื่องรอง เห็นความดีเป็นเรื่องรองและเห็นความสุขจากกามคุณรูปรสกลิ่นเสียงสัมผัสเป็นเรื่องหลักถ้าอย่างนั้นก็อย่ามุ่งหวังผลแห่งความดี แต่ถ้าเห็นความสุขจากกามคุณรูปรสกลิ่นเสียงสัมผัสเป็นเรื่องรอง แล้วเห็นคุณงามความดีผลแห่งความดีเป็นเรื่องหลัก อย่างนั้นแม้นไม่หวังผลแห่งความดีความดีก็ให้ผลให้ดอกเองให้ดอกออกผลแก่เราเอง ลองทำชีวิตให้มันกลับตาลปัตรดูบ้าง จากที่ จากที่เรานานๆทำทีเราก็มาทำให้มันทีๆทำอยู่ทุกวันวันเวลานาทีมีโอกาสก็ทำ ทำมันบ่อยๆบ่อยๆจนกระทั่งมันมีความรู้สึกว่าเออถึงคราวที่อารมณ์อกุศลมันเข้าแทรกนี่เราจะแยกออกชัดเจนเลยอะ เพราะอะไรวันทั้งวันเราอยู่แต่องค์ภาวนาไงวันทั้งวันเราอยู่กับคำภาวนาอยู่กับการเจริญสติอยู่กับการตั้งตัวรู้ตื่นเบิกบานแจ่มจรัสอยู่ภายในกาย ทำให้กายกับใจรวมกันทีนี้เวลามิตรกับศัตรูไม่ว่าใครมันจะแปลกหน้าเข้ามาเราก็จะรู้ได้ทันทีแล้วก็จะสามารถขจัดขัดเกลา กำจัดให้มันหลุดพ้นไปได้ อย่างเร็วไวไม่ต้องไปหลงระเริงไปกับมันจนกระทั่งเราเผลอไผลเรียกกลายเป็นการตกกระไดพลอยโจรไป เพื่อนจึงอยากจะฝากว่าไปฝึกสมัย เห็นการกระทำความดีเป็นเรื่องหลัก เห็นผลแห่งกามคุณเป็นเรื่องรอง เห็นการสั่งสมอบรมรูปรสกลิ่นเสียงสัมผัสถึงได้พูดเนี่ยมนุษย์สมัยนี้มันหาความสุขแปลกๆบางคนก็มีความสุขกับการตะลอนชิมอาหาร เออกินนู่นกินนี่กินนั่นชิมไปเรื่อยบางคนก็มีความสุขกับการได้ดิ้งได้ดื่มได้เที่ยวได้สนุกสนานรื่นเริง มันสุขตรงไหน เรื่องตรงนี้กูกูมองเห็นตั้งแต่สมัยกูเป็นเด็กๆตอนวัยรุ่นวัยรุ่นสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกเนี่ยเพื่อนชวนไปดูหนังไปฟังเพลงไปเที่ยวเตะสัมมาเลเทเมากูเคยไปกับมันครั้งหนึ่งแล้วกูก็บอกว่ามึงไม่ต้องมาชวนกูนะ เพราะมันไม่เห็นมีความสุขตรงไหนไปทรมานทรกรรม ดึกดึกดื่นดื่นง่วงนอนยุงก็กัดเดินทางก็ไกลไปทำหาอะไรพอมีความรู้สึก เออพอถึงคราวเราชวนมันไปบ้าง ชวนไปไหน ชวนไปวัด มันก็บอกเลยมันไปกับกูเช้าแปดโมงกูก็ออกแล้วนี่ออกไปก็เริ่มตั้งแต่ไล่ตั้งแต่วัดบวรแล้วก็ตอนบ่ายๆไอ้ตอนตอนสายๆก็ไปฟังธรรมท่านเจ้าคุณโชดกวัดมหาธาตุ แล้วก็ตอน บ่ายโมงก็ไปสวดมนต์ในในโบสถ์วัดพระแก้ว เออพอออกจากโบสถ์วัดพระแก้วก็สามโมงกว่าเขาปิดโบสถ์วัดพระแก้วก็มาเดินสนามหลวง เพื่อนมันก็ไปสองคน เสร็จเรียบร้อยแล้วมันก็บ่นกระปอดกระแปดพากูมาทำไมคือสรุปแล้ววันนั้นนั่น ฉันมื้อเดียวไงกินมื้อเดียว เพราะมันอยู่ในวัดทั้งหมดไงมันก็ไม่ได้ไปก็ไม่มันไม่รู้สึกหิวมันเคยชินมันคุ้นชิน พออีกอาทิตย์หนึ่งชวนมันไปใหม่บอกหยุดเลยพอเลย มึงอย่ามาพากูไปตกนรกหมกไหม มันเห็นว่าการไปวัดพามันไปตกนรกอ่ะ เออมึงจะพากูไปตกนรกหมกไหม โอ้ยไปนั่งทรมานทรกรรมปวดเมื่อย ข้าวน้ำก็ไม่ได้กินไปนั่งหลับฟังพระอะไรก็ไม่รู้ เออ คือคนมันหาความสุขแบบนั้นเพราะมันเห็นสิ่งที่มันเป็นสัมมาทิฏฐิ เป็นวิถีแห่งมรรคามันมองว่านี่เป็นความทุกข์ มันก็เหมือนเหมือนกับหนอนขี้อ่ะ เทวดามาชวนให้ออกจากหลุมขี้ไม่ไปกูจะไปทำไม มึงอยู่บนสวรรค์มึงต้องคิดนี่กูอยู่ในหลุมขี้ไม่ต้องคิดเลยเดี๋ยวก็เปรี้ยวมาหวานมาเผ็ดมาเค็มมาเสียเวลาคิดเนี่ยนี่คือความเห็นของมิจฉาทิฏฐิไง ไม่งั้น ทำดีอยากได้ผลแห่งความดีให้ความดีมันออกดอกออกผลน่ะลองทำมันทีๆหน่อย ไม่ใช่นานๆทำทีแล้วมันไม่จำเป็นต้องมาวัดแล้วทำหรอก เรื่องความดีเนี่ยมันทำได้ตลอดเวลาทำได้ทุกวันทำได้ทุกนาทีมีโอกาสก็ทำ เห็นอะไรที่มันดูแล้วเอออันนี้เราทำได้อันนั้นเราทอทำได้ เออ กูนี่เคยซะบ่อย ไอ้ตัว ไอ้ตัวตัวไอ้ ไอ้อะไรอ่ะไอ้ตัวตะกรวดเนี่ยมัน มันกินไก่ กูไปจับเอาเอาตีนไปเหยียบ เหยียบหัวตะกรวดไว้ไปดึงเอาไก่ออกมาจากปาก ปากตะกรวด ตะกรวดมันก็เอาหางฟาดนะฟาดที่ขาปอบปอบปอบไปช่างมันอยากฟาดฟาดมาดึงออกมาไก่มันก็ร้องกระตัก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  พอดึงออกมามันก็บิน มันก็บินได้ แต่ไม่รู้ว่ามันจะรอดหรือเปล่าเพราะว่าตะกรวดนี่มันมีน้ำลายเป็นพิษน่ะมันมี เชื้อโรคเยอะแบคทีเรียมาก อีกครั้งหนึ่งก็งูเหลือม กินกินไก่กินเป็ด พระเขาเลี้ยงเอาไว้เดินไปเจอเขาพอดี ดึงมันออกมาแต่ไม่รอดตาย ไก่ตาย มันกินเข้าไปทั้งตัว ไอ้อย่างนี้ก็ถือถ้าถ้ากูเป็นงูเหลือมกูคงด่าแหละ <laughs> เออกูกำลังจะกินมึงมาดึงของกูออกไปอะไรเงี้ย แต่เราก็หวังช่วยมันไงแต่ก็จะช่วยไม่ได้มันตายมันมันขาดอากาศหายใจมันตาย ที่ตอนที่ช่วยมันยังดิ้นกระเดวกระเดวอยู่ เราก็นึกว่าจะช่วยมันได้ที่ไหนได้มันตาย ไม่พิจารณา เรียกว่าช่วยโดยไม่พิจารณา ไอ้ใจที่คิดจะช่วยมันใหญ่กว่ากับการพิจารณาว่านี่มันเป็นกรรมของสัตว์หรือเปล่าไม่ได้พิจารณา เลยต้องมาตามใช้หนี้เขาเลยไม่ต้องไปน้ำลายขนาดน้ำลายตัวเองยังกลืนไม่ลงเลย นี่เรียกว่าไม่พิจารณา สรุปแล้วก็คือถ้าคิดจะทำดี ทำเป็นอาจินจนกระทั่งเป็นวสีหรือทำเป็นวสีจนกลายเป็นอาจินมันเป็นได้ทั้งนั้นแหละ แต่ต้องทำทีๆไม่ใช่นานๆทำที จบ
สาธุเจ้าค่ะ ปุจฉา
วิสัชนา
ลูกมีหลานอายุสี่ขวบ อยากจะให้หลานฝึกกรรมฐาน จะมีวิธีสอนอย่างไร เพื่อที่จะให้หลานได้ฝึกปฏิบัติธรรมเจ้าคะ
ไม่ได้ยากเลย ไม่ได้ยากอะเรื่องจะทำกรรมฐานถามว่ากรรมฐานอะไรอ่ะ จะทำสมาธิหรือว่าจะทำ วิปัสสนา จะฝึกสมาธิหรือจะฝึกสติ ถ้าจะฝึกสติก็ไม่ได้ยากหนูเมื่อกี้หนูเล่นขายของไอของเล่นหนูวางไว้ตรงไหน เอาไว้ตรงนั้นแล้วที่ตรงนั้นมันเป็นที่เก็บของเล่นหนูเหรอ อ่าไม่ใช่เอาไม่ใช่งั้นมันเก็บอยู่ที่ไหนหนูเอาไปเก็บที่แค่เนี้ย ฝึกสติเจริญกรรมฐานแล้ว หนูเมื่อกี้หนูถอดเสื้อผ้าแล้วหนูไปทิ้งไว้ไหน แล้วที่ตรงที่หนูทิ้งเนี่ยมันเป็นที่ที่เก็บเสื้อผ้าที่หนูใส่แล้วเหรอ อ้าวถ้าไม่ใช่แล้วมันควรจะอยู่ตรงไหนก็เอากลับไปเก็บที่ควรจะอยู่เนี่ย ฝึกสติฝึกวิปัสสนา แต่ถ้าจะฝึกสมาธิก็ยิ่งไม่ยากใหญ่ง่าย นะหนู น้องหนูลองอยู่กับ อยู่กับที่นิ่งๆดูสักนับหนึ่งถึงสิบที่ลูก นิ่งๆไม่ขยับเขยื้อนเลยเริ่มต้นเลย อยู่นิ่งๆนั่งมองอะไรนิ่งๆเอามองพระพุทธรูปก็ได้ลูก เออ มองไฟก็ได้ มองอะไรที่หนูชอบอะ แต่ไม่ใช่ ไม่ใช่เล่นเกมหรือดูโทรศัพท์ เมื่อ สองวันนั้นสอนเณร ถามเณรว่าการฝึกไอ้การเล่นเกมในโทรศัพท์เนี่ยมันเป็น สมาธิไหม หลายองค์ก็บอกว่าเป็นหลายองค์ก็บอกว่าไม่ไม่เป็นก็เลยบอกว่ามันเป็นทั้งสมาธิแล้วก็ไม่ได้เป็นทั้งสมาธิ ถามก็เพราะอะไรเพราะว่าองค์คุณแห่งสมาธิน่ะมันมีอารมณ์ห้าอย่าง คือหนึ่งวิตกสองวิจารสามปิติสี่สุขห้าเอกคตา แต่ไอการเล่นเกมเนี่ยมันมีแต่วิตกกับวิจาร แต่มันไม่มีปิติเล่นเกมมีปิติไหม ฮะ แสดงพวกมึงเคยเล่นเหรอ มันไม่มีปิติไม่มีสุขแล้วมันก็ไม่มีเอกคตาเพราะฉะนั้นถ้ามันจะเป็นสมาธิมันก็กลายเป็นมิจฉาสมาธิไม่ใช่สัมมาสมาธิ แล้วเพราะว่าสัมมาสมาธิมันจะไม่มีความกระเหี้ยมกระหือรือกระหายทะยานอยากแต่เล่นเกมเนี่ยเวลาชนะแล้วมันอยากเล่นต่อไหม เออจิตใจมันจะลำพองมันจะเกิดความมัวเมาประมาทมันจะหลงยึดติดแต่เวลาฝึกฝึกสัมมาสตินี่มันไม่มี ไอ้สัมมาสมาธินี่มันไม่มี มันไม่มีความลำพองไม่มีความทะยานอยากไม่มีความรุ่มหลงมัวเมา ถึงแม้มันจะมีมันก็มีคำว่าวิตกวิจาร เนี่ยมีคำว่าวิตกวิจารคอยกำกับ ว่านี่เป็นบุญหรือเป็นบาปเป็นกุศลหรือเป็นอกุศล เป็นสิ่งที่ดีหรือเป็นสิ่งที่ชั่วสรุปรวมๆแล้ว สอนไม่ได้ยากแล้ว เด็กอะ สำคัญก็ว่าพ่อแม่ผู้ใหญ่ขยันสอนไหม และพยายามแค่ไหนที่จะสอนมัน แต่ยิ่งเด็กน้อยๆยิ่งสอนไม่ได้ยากแต่อยากทำให้เด็กมีสมาธิยาวๆก็ไม่ได้ยาก ให้มันอยู่กับอะไรนานๆอย่างที่เป็นอะไรที่ไม่ต้องว้าวุ่น วงเล็บว่าต้องไม่ว้าวุ่นไม่ใช่อะไรนานๆก็เปิดโทรทัศน์ให้มันดู ไอ้อย่างนี้ว้าวุ่นไหม เอาเกมให้มันเล่นอย่างนี้ว้าวุ่นไหม เออ มันก็ไม่ถูกละ ให้มันอยู่กับอะไรนานๆโดยที่มันไม่ว้าวุ่นนั่นแหละนั่นแหละคือการให้เด็กฝึกสมาธิ แล้วถ้าจะให้เด็กมีสติปัญญาก็ให้มันรับผิดชอบต่อสิ่งที่มันทำอ่ะ เนี่ย หนูเอาของเล่นมาเล่นแล้วต้องเก็บที่นะ เนี่ยที่ที่ควรจะเก็บเอาเก็บแล้ว เดิมมันวางแบบนี้แล้วหนู เนี่ยเดินมันวางหัวทิ่มหัวตำแบบนี้หรือมันวางตั้งดีๆวางแบบมีระเบียบ นะ แค่นี้ก็เป็นวิปัสสนาแล้ว เป็นสติแล้ว จบ
สาธุเจ้าค่ะ ปุจฉา
วิสัชนา
คาถาเทพรัญจวนสามารถช่วยแก้คุณไสยมนต์ดำที่เข้าตัวเราได้ไหม แล้วเราจะรู้อย่างไรว่าของดำออกจากเราหมดแล้ว ขอหลวงปู่เมตตาแนะนำด้วยค่ะ
กูก็ค่อยเห็นว่าตอนนี้พวกมึงหลายคนก็กำลังจะโดนมนต์ดำนะเนี่ย กำลัง กำลัง บางคนก็ หาวกำลังอ้าปากหาวเป็นดาวเป็นเดือนคอหักไว้ข้างหลังไงเนี่ยแสดงว่ากำลังมนต์ดำ โอ้ยแบบแบบนี้เทพรัญจวนเอาไม่อยู่หรอก มีอย่างเดียว ไม้หน้าสาม จะไปอะไรกันเยอะแยะมากมายหรอก การเจริญเมตตาแผ่เมตตาคาถาเทพรัญจวนมันเป็นการสร้างมิตร ทำอย่างน้อยเรามีมิตรมากก็ดีกว่ามีศัตรูมาก เนี่ย เราจะเห็นตัวไม่เห็นตัวก็ไม่เป็นไรขอให้เราผูกมิตรกันเข้าไว้ก็เป็นเรื่องที่ดีๆพระพุทธเจ้าก็สอนแบบนี้สอนให้เจริญเมตตาสอนให้แผ่เมตตา ถึงขนาดตัดอานิสงส์ของเมตตาไว้มหาศาลมากมาย นั้นไม่ได้เสียหายอะไรทำไปเถอะส่วนที่จะกันได้ไม่ได้ก็ขึ้นอยู่ว่าเราทำได้ไม่ได้ เราทำได้มากได้น้อยแค่ไหนเราทำมันด้วยหัวใจไม่ไม่ใช่ปากข้าพเจ้าขออุทิศส่วนกุศลนี้กับใจก็เลื่อนลอยไปไหนก็ไม่รู้ เออ เลอะเทอะไปเรื่อยอย่างนี้ก็มันก็กันอะไรไม่ได้หรอกมันต้องทำด้วยกายกับใจพร้อมๆกัน ตาดูมนปากท่องมนใจรู้มนทำไปพร้อมๆกัน จบ
สาธุเจ้าค่ะ คำถามที่ญาติธรรมฝากไว้หมดแล้วเจ้าค่ะ